ศุภฤกษ์เกริกดิถี สิงหามาศ วโรกาส เฉลิมพระชนม์ ดลสุขศรี เทิดพระนาม สิริกิติ์ พิสิทธิรวี พระบรมราชชนนี จักรีวงศ์ เก้าสิบสาม พรรษาสวัสดิ์ พิพัฒวี น้อมอัญชุลี วจีประกาศ พระราชประสงค์ พระโศกไทย หลอมใจภักดิ์ พิทักษ์ดำรง ชนมายุ ยั่งยืนยง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวเยาวลักษณ์สองนาม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานตรัง